ครับวันนี้ก็พบกับผมโอเกมเมอร์กับบูสเตอร์สตูดิโอนะครับ เออแล้วก็คุณจิวนะครับ ส่วนเสียงเอฟเฟกก็คุณปายนะครับ โอเค
มึงไม่คิดจะบอกชื่อช่องไอเวจิวหน่อย
เราจะมา เอ่อชื่อช่องจิวคุณจิวอะไรเหรอ
ชื่อช่องมึงชื่ออะไรครับ
เออแล้วก็คุณมอสนะครับมอสเอ็มเค
เก้าเก้า
มอสเอ็ม เค เว้นวรรคเก้าเก้าครับจะมีขีดชื่อคลิปว่า วาย แปดเกมน่าเล่นนะครับอย่าลืมไปกดไลค์นะครับ
โอเค
คนดูตั้งยี่สิบหกคนมีคนกดไลค์กูหนึ่งคน
เรามาเข้าเล่นเฟสเอ้ยเฟสบ้าเลยนะ
กูจะร้องไห้ เฟซเฟซนี่ไอ้เล่นทำไม
ไม่ใช่เฟซ อะไรวะ
ไม่ครับ
มาครับเออ
จะเล่นเฟซ
เขียนเล่นเฟซ
กูไม่ได้เล่นไมครับแค่สอง
เล่นเฟซ
เฮ้ย
วันแม่งมี
เฮ้ยเจียวเจียว
ใครเขาเขียนอะไรเก้าสิบเก้าข้อความเลยเหี้ยเยอะ
ว่าจะ
เจียว
ชิบหาย
อะไร
ไปไอ้นี่กันปะนี่เธอ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวทำ pickaxe เยอะก่อน
เราทำ pickaxe ให้เลย
ดิวโดสวัสดีครับ
ทำคนละสองอันอะ
พบกับช่องดิวโด
เฮ้ยเราเรามีดาบดาบอยู่
อะไร
มันมีแล้วอันหนึ่ง
ปวดขี้
pickaxe pickaxe
ตุ๊กแก่
ของใครของมันเลยนะโอม
ไอโอมบอกให้
อัพแอร์แดนอัพแอร์แดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตุ๊กแก่อัพแอร์แดนตัก
ไอโอมบอกให้เงียบ
เฮ้ยไม่เป็นไรมันมันอะเสียงดังๆดีแล้ว
ไม่เคยฟังไงอัพแอร์แดนอะ ออกจะมันไอ้กล้องมาทีเดียวแม่งเงียบหมด
รู้เรื่องเลย
เอาเต็ม
ทำไมไอ้เจมแม่งแบบมือภาษาไทยนะแม่งคนหนึ่งอะ คนหนึ่งอะ
เอ้ยกูรู้มันเป็นคนใจนิ่งเวลามันทำ
ไอ้เหี้ยเวลาสอบไอ้เหี้ยแม่งคะแนนแม่งได้ห่วยกว่าที่สุดในห้อง
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เน็ตเกรียน
แม่งนิ่งหมดอ่ะ
คะแนนห่วยชิบหาย
โอเคเขาบอก
มา
เจ็ดเค
เจียวเห็นยัง
แต่ละเสร็จแล้ว
ไป
อุ้ยเหี้ย
เราจะไปเนเธอร์แลนด์กันนะครับ
เดี๋ยวเธอ
เนเธอร์ใช่เนเธอร์แลนด์เหรอเนเธอร์แลนด์มันไอ้นี่ไม่ใช่อะ
นั่นแหละ ประเทศ
ไอแลนด์อ่ะ
เนเธอร์แลนด์มันประเทศไง
เออ
กูอยากดูคลิปของพี่เอกที่เขา cast ต่อวะอะไรวะมีอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
มนุษย์หมูหมู
มึงเข้าใจคำว่าเงียบๆไหม
มนุษย์หมูมนุษย์หมาป่า
เงียบ
เงียบ
อย่าบ้านะเรื่องไงไป
เงียบ เงียบ
คลิปไอ้นี่ไง
เฮ้ยเจียวไปทางนี้กัน
กูชอบนะเว้ย
เนี่ยตรงเนี้ยแหละที่เราตายอ่ะ
อยู่ไหน ตรงไหนตรงไหน
เออเงียบๆหน่อย
ตามมาดิ
มองไม่เห็นอ๋อเจอละ
เฮ้ยใครเล่น Far Cry สามภาคสามจบแล้วมั้งวะสอน
เนี่ย
กู
กูหน่อยดิ
เฮ้ย
ยังไม่จบ
ลืมเอาวันนี้มาวันนี้จะตักลาวาได้
กูยังไม่ผ่านด่านที่เขาต้องให้ปาก้อนหินลอยนั่นให้มันไปไกลๆเราเลยแล้วเราก็
ลอยเหรอลอยเหรอ
เราแล้วเราก็เข้าไปเอาชุดไม่ใช่อย่างนั้นอย่าดิ
ลอยเหรอ
เฮ้ยตกไหม
เฮ้ย
คุณเล่น
มันตีนว่ะ
มึงอย่าไปกวนตีนไอโอมดิโอมมึงโดนแกล้งไอ้เหี้ยตาย
มันตีน เนี่ยอยากได้เห็นเรื่องแสงอ่ะ
ต้องต่อตัวขึ้นมาเอาดิ
ก็ไปตีดิครับก่อตัวก็ไม่เอาดิครับ
เออคุณโง่หรืออะไรเนี่ยฮะ
อ่า
ไอ้สัตว์เขาทำอะไรกัน ไอ้เหี้ยเหม็น
อยากถ้าอยากได้หินเรื่องถ้าอยากอยากได้หินเรื่องเรื่องแสงถ้าอยากได้หินเรื่องแสงเยอะๆนะเว้ยมีวิธี
เหม็นไอ้เหี้ย
นี่ไง
ทำ อย่างหนึ่งโอมอัปเกรด
โอ้ยเหี้ย
อัปเกรดที่ขุดให้เป็นอะไรวะ
มึงเห็นอะไรไหมข้างล่าง
เฮ้ยอัปเกรดที่ขุดให้เป็นอะไรวะที่มันจะขุดเออนุ่มนวล
ลาวาดิ
โอมอัปเกรด
ทีไม่รู้
โอมมึง
ที่ขุด
เรื่องเลย
กดนั่งดิโอม
โอมอัปเกรดที่ขุดเห็นนะให้ได้นุ่มนวลอ่ะแล้วเอามาขุดอันเนี้ยมันจะได้เป็นบล็อกเลยมันจะดีมากเลย
มึงจะเดาไง
รู้แล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอโอมไม่เคยเลย
เอาไม่ไปวะ
กูนี่
เฮ้ยวางตั้งสติวางถุงกาว
ก็มึงกดยีบมันจะไปให้ไหม
เออ
ออมออมเขาบอก
โอมวางถุงกาว
เย้ได้แล้ว
เราว่า
ไอ้ปึ้งไอ้จิวตาย
ออมเราว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นศูนย์จุดสามจุดศูนย์ป่ะเพราะมันจะเพราะมันจะ
โอ้ยไม่
มันมีภาคใหม่มาแล้ว
สามารถไปนี่ได้ด้วยนะ
เออ มันมีภาคใหม่มาแล้ว
ไปเออมันมีแป้นเหยียบด้วย
ไม่ทักไปอ้าวเหี้ย อุ้ยเกือบตก
มันมันมันมี Ender Pearl ด้วยดวงตา
มีแป้นเหยียบด้วยนะเว้ย
ดวงตาของ Ender Ender Dragon เอ้ยเอ้ย
ดวงตาของเอนเดอร์
ไม่ใช่ ดวงตาของ
มังกร
Enderman
สามารถไปโลกไปโลกดราก้อนเป็น
ถ้าได้
เออ
ไอ้ดราก้อน
ได้แล้ว
ได้
นั่นนะ
ก็มีนี่เป็นเหยียบด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมันมันเป็นมันเป็นอย่างนี้นะเว้ยถ้ามันมีสูตรนะเว้ยถ้าเราจะไปโลกมังกรอ่ะให้เราเตรียมของอัปเกรดทั้งตัวเลยต้องเป็นชุดเพชรทั้ง
มีวงจรด้วย
ก็ใช่ไง
ตัว
ก็ใช่ไง
ของก็ต้องเทพด้วยเพราะว่า
ขอ แล้วก็เอา เอาได้ไงคือธนูอ่ะมึงต้องทำให้ติดไฟ แล้วก็
เออ ดาบก็ต้องติดไฟ
แล้วแล้วก็ติด damage แรงสุดๆอ่ะ เอาง่ายๆคือต้องมือต้องแรงให้สุดอ่ะ
แล้วก็ต้องมี snowball ด้วยนะ
เออ
เอาเก็บไว้ปาหัวใจของมังกรมันจะไอ้นี่เว้ยแล้วเราแล้วเราก็ต้องไปกันหลายๆคน
โอ
กูอยากรู้ว่าไอ้ไข่มังกรมันเอาเอาไปทำอะไรได้วะ
้
ไข่มังกรทำอะไรไม่ได้เป็นเหมือนได้ไข่มังกรก็แบบเขียนเพลง Minecraft สวยๆขึ้นมากูชอบนะเว้ยตอนจบเวลาฆ่ามังกรได้มันเท่ดิ
เฮ้ย เกือบ
เออก็
โอ้ย
แต่แต่ก็แบบลงมาบานเลย
เฮ้ยผมกลัวขี้จะแตกแล้ว
แบบ แบบไอ้เชี่ยไม่งมัน ฮะ
เสียงเอฟเฟกต์
ไอ้สัตว์
ทำงานเลยสิครับเอฟเฟกต์
เอฟเฟก เอฟเฟกเงียบไปเลยแกทำเหมือนไอ้จิวตอนกูซ้อมอยู่ดิเฮียนั่งเล่นเกม ทำหน้าที่อะไรพูดเตี๋ยว
เฮ้ยจิว
คนนี้ดิร้องเพลงคนนี้ดีดกีตาร์คนนี้ทำอะไรเล่นเกม
อย่ามาตีแล้วนะ เรียบร้อยเลยนะถ้าตีอ่ะ
มันตรงไหนดีอะ เฮ้ยทางจำทางกลับได้ป่ะน่ะ
ไม่ได้
ได้ได้
ไม่มีใครจำได้เลย ถ้าเล่นในคอมมาแนะนำถ้าจะฆ่ามังกรต้องเล่นกันแบบห้าหกห้าคนอะแต่ละหลายอาชีพนะคนนึงก็ปา
จิวแล้วกระโดด
ไข่
คนนึงคนนึงก็ธนู
ลงไปดิ
คนนึงก็แบบคอยยิงคนนึงก็
ฝากของได้ป่ะล่ะ
กลับเถอะปะ
ด่า
ดาบเออ
กลับเถอะ
เออคนนึงก็
ดาบคอยคอยฆ่า Enderman
เฮ้ยเดี๋ยวขอขอกลับขอเก็บของก่อน
เอออีกอีกคนนึงก็คอยไอ้นี่อีกสองคนก็เป็นพวก
ขอขุดหินเพิ่มหน่อย
support support
เออคอยแบบคอยตีมังกรเวลา
เอาไปทำอะไรอ่ะ
คอยแบบป้องกันเราแบบสร้าง
ตกมาเนี่ย
เผื่อใช้
สร้างการ
ป้องกัน
อะไร
ป้องกันอะ
เก็บไว้ก่อนอ่ะ
ป้องกันคนที่กำลังปาไข่มังกรอยู่หรือว่าไปเนี่ยมันจะดีมากเลย
เราไปปลูกเห็ดไอ้นี่เหรอ ปลูกเห็ดนรกนะ
มันต้องเอาใน Nether เว้ย Nether Fortress ต้องใช้อันนี้แทน
จิว จิวอยากไปนรกเปล่าจิวเดี๋ยวเราช่วย
ไม่เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวกูจะถีบมึงตกจากชั้นห้าเอาเปล่า
จ้ะ
ไอ้เยี่ยมอสไอ้สัส
เขาบอกว่าคนกำลังจะตาย
เอามาไหน แล้วแต่อันที่มันฮาฮา
มันไม่เหมือนจริงนะเว้ยไมค์ครับอ่ะเขาบอกว่าคนที่จะตายอ่ะคนที่ตายแล้วอ่ะจะเห็นภาพภาพที่เราทำไว้ทั้งหมดอ่ะในหนึ่งวิ
โอ้ย
ทำทำไมไมค์ครับไม่เห็นภาพ
พอละโอม
ภาพที่กำลังฆ่าจิวในหนึ่งวิ
คนจะจริงอ่ะนะ
เฮ้ยโอมเปิดเปิดมอนนั่งเนี่ย
ฮะ
เปิดมอนมาเออ
ไม่เปิด
กูก็ว่าเลยไม่มีมอนเลยเฮีย
เออว่ะ
ปลากระโห้เดี๋ยวมึงเจอ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอปลากระโห้เด้อ
เริ่มเริ่มเท่าที
มาเกา
ด่าพ่อ
เจอแจ๊สไอ้เหี้ย
เปิดเปิดเสียงให้สุดเลย
ด่าคนไทยเรียกปลากระโห้นะเว้ย
นั่นไงพูดถึงมาเลยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ปากกาโฮ
นั่นไงไอ้โอ้โดนคนแรกเลยนะ
ช่วยด้วยจิวเนาะเก็บของด้วยเนาะเก็บของ
พอแล้ววิ่งไปด้วยกันเลย วิ่งออกไปดิ
วิ่งได้ไงอ่ะ
วิ่งออกไปเลย
ไฟไหม้เนี่ย
หลบไปเลยหาที่หลบดิ
จิวเก็บของให้เราด้วย
ตายดิเนี่ย
ตายแล้ว ตายแล้ว
ดูเนี่ยไฟอ่ะมันก็เผาของดิ
เฮ้ยไอชุดเกราะตกลงไปโอม
ฮะ
บอกแล้ว
เสียงนะ
เชื่อ จู่ๆเลือดก็ลด
ตายเลยเม็ดเม็ดเป็ด
เพลงอะไรวะ เพลงอะไรวะ
ดูนี่ไก่ตั้งเยอะหมูวัวอะไรตั้งเยอะหายหมดเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโคตรเยอะ โดนที่อะไรแดกไปวะ
ชุดเกราะตกไปโอม
มันหนีไง
บอกแล้วไอโอมว่าให้หาอะไรมาขุดหนีปลากระโฮมันด่าพ่อเรา
ปากกาโฮ
มันพูดเงี้ยมันพูดเงี้ย
ปากกาโฮเป็นยังไงวะ
ก็
มาครับผมไฟก๊าซไงแก๊ส
แก๊สแก๊สแก๊ส
แก๊สคนไทยเรียกปลากระโฮ เขาเรียกแก๊สแก๊สกันคนไทยปลากระโฮเข้าใจ
เวลา เวลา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 มันเวลามันจะพูดมันจะแบบพ่นลูกไฟมาไม่จะพูด
มันจะทำงี้เว้ยมันก็เหมือนปลาหมึกกันแหละมันก็มันก็เหมือนปลาหมึกแหละ
แต่ปากมันใจนั่นเว้ย
มันจะทำมันจะพูดของมันจะมันเป็น
ถ้าจำทางกลับไม่ได้
มันจะพูดคำว่าพองพอง
มันเป็นปลาหมึก มันเป็นปลาหมึกผสมมันเป็นปลาหมึกกล้วยผสมกับปลาทองเว้ยเพราะมันพูดอย่างเงี้ย
เราจำได้เราไปรับ เอ๊ะเก็บของยัง เนี่ยพี่ซอมบี้
เวลาปล่อยไปก็พอง พอง
ไอ้เหี้ยขำทั้งคลิป
แอดอิงแองเคลิเบียนกูไม่ได้ตั้งค่าเลยนะเว้ยเวลากูจะปล่อยคลิปทีแต่แม่งก็ยังเห็นคลิปอยู่
คลิปอะไรสัตว์
คลิปโป๊
เฮ้ยโอมเจอเองอะ
ไอ้เหี้ยการการ
กลางรายการเลยเฮีย
เอ้ย ใจเย็นใจเย็น
แหมเวลา
แม่ แม่งคือชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม
creeper ระเบิดเหรอวะทำไมเป็นอย่างนี้
เวลา ก็ปากกระโฮยิงไงมันเป็น
ยิววางนี่เออ
damage ของการระเบิดมันจะเป็นเหมือนลูกกระสุนมันมันจะเหมือนของการ
ของเก็บยัง
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ระเบิดของ creeper อะแต่มันจะมีติดไฟด้วย
ไม่เพราะมัน มันยิงมาปุ๊บมันก็ระเบิดก่อนแล้วก็ติดไฟ
เออมันจะเป็นเหมือน
เอาของมาให้แล้วเนี่ยดาบแล้วก็ pickaxe สามอันนะ
ลูกไฟระเบิด
ใจแล้วกลับไปที่บ้านก่อน
ไม่ผ่านมันเพิ่งมาเมื่อกี้ใจกลับไป
เดี๋ยวแม่งเจอปากกระโฮอีกทีหนึ่งจบเลยชีวิตได้อยู่
พี่ซอมบี้
เพลงขึ้นเลยเดดีอย่าตบซอมบี้อย่าตบอย่าตบพี่ซอมบี้
เฮ้ยมีไก่ปะ
กลับเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงตายนะเว้ย
เฮ้ยอย่า ถ้าตบเทียมึงตายเดี๋ยวมันมันจะมันลุมอ่ะ
เออแบบมันจะเรียกเพื่อนฝูงมาเว้ย
ทั้งหมดอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยเอาไอ้ไอ้เปิมเอาไอ้จิววิ่งไอ้โอมเปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยจี
ชิบหายแล้ววิ่งไง
มึงจะไปมึงจะไปไอ้ตรงนี้ทำไมอันนี้มันเป็นดิน
ตรงนี้มัน ตรงนี้มันทำให้มันปลูก
มันมันทำให้หนืดเว้ย
เออมันจะทำให้เราช้าเว้ย
ก็รู้แล้วก็ตรงมันอยู่นี่
แล้วมันก็ทำแล้วมันปลูกปลูกยาทำยาได้นะปลูกต้นปลูกยาได้เนี่ย
กลับนี่ เร็ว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 
ไม่มันเป็นไรลาวเฮียอะไรไม่รู้
เปิดเลยไอโอมเปิดโคตรโหดอ่ะ
ต้องเปิดก็โทษอ่ะ
แม่งวิ่งหนีอย่างแรกคนแรกเลยเป็นคนเปิดแล้วก็เป็นคนวิ่งหนี
กูไอ้เฮียโอไปกูกูคิดคิดว่ามันจะมาตีกูเนี่ยได้ไม่ได้ตีตกใจหมดเลย
ถ้าเราอยู่กันหลายๆคนแล้วมันอยู่กันเป็นฝูงนะเว้ย
เดี๋ยวของของของ
จิว
โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
จบไปจังวะ
เกลียดเสียงแม่งชิบหายเลยตอนนี้
อ้าว
มึงอ่านไม่ถึงนาทีเลยเหรอ